อ่ะฝุ่นเข้าตา
ไอ้ ยัก อย่าขยี้ตาแคะจมูกหยิบสิ่งของใส่ปากถ้ายังไม่ได้ล้างมือเพราะเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ
อยากรู้เพิ่มเติมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟลู สองพันเก้าไทยแลนด์ ดอท คอม ปังปอนด์ยุวทูตวัยใสกับปฏิบัติการปิ๊ดปี้ปิ๊ดรวมพลังสู้หวัดตอนป้องกัน โอ้เข้ามาเลยวันนี้ปีเตอร์รีดส่งกิติศักดิ์ระวังป่าลงเป็นตัวจริงเลยนะเนี่ย
อาโถอาไทยสั่งระวังตัวเองดีกว่านะชิบชิบชิบคอยดูลีลาเศร้าหลิงซักเกอร์
อะไร โอ้ดู
รับไปเลยอะปังปอน
ดูเขาทำ
บอลมาแล้วยัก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 ลูกเตะซุปเปอร์บอล
โอ้โหอย่าโดนหน้าเขานะเดี๋ยวเสียโฉมอ่ะ โอ้
ไปเล
ยอย่านะปอนโอ้ไม่เอา
ย วู้ฮู้ฮู้
สุดยอด
เย
เย่เย่เย่
้
โอ้เอา
ครูเตะทะลุโลก
ได้ไปหนึ่งประตูแล้ว
โอ้ ยรู้งี้ส่งเดวิดเจมส์ลงดีกว่าโอ้เศร้า
ฮ่าดีจังเลย
ภารกิจแพร่เชื้อไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า คราวนี้ต้องสำเร็จให้ได้ ต้องเข้าใกล้กว่าเดิม
เย้เย้เย้สนุกสนุกสนุก
นี่นะ
นี่นี่มากินขนมกันเถอะ
เอาอีกลูกหนึ่ง
สำเร็จเสร็จเรา แพร่เชื้อแพร่เชื้อแพร่เชื้อ
อีมือดำปีเลย
โอ้โห โอ้
อ๋อมือกว่าแย่
โอ้
ไปล้างมือ
แล้วกันกองเลย
ครู
อ่า
ปล่อยกูด้วย
ก็ได้อ่ะ
นี่นะ
มัมมัม
มองไรรีบกินซะสิ
เอ๊ะคุณสัตว์ประหลาดตัวจิ๋ว อยากกินหนมเหรอ
พูดกับใครน่ะปังปอน
<laughs> นี่ไงคุณสัตว์ประหลาดตัวจิ๋วอ่ะมัมมัมมัมป้อนให้
หืม
เฮ้ยไอ้หนูไม่ใช่ฉันตัวเองแหละกินตุ๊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 โอ้ยสี
กินเข้าไปสินี่ไง
เหลียว
เอ้าไงตัวมอมแมมงั้นน่ะมามาเดี๋ยวป้อนอาบน้ำให้
ว้า
โอ้
ไปกันไปกันอาบน้ำอาบน้ำ
ว้า
มาเลยคุณสัตว์ประหลาด
ว้ายว้ายน้ำอีกแล้วไม่อาบน้ำฉันกลัวน้ำฉันเกลียดน้ำไม่เอา ไม
ฮ่า
่
เรียบร้อยได้เล่นน้ำละ อ้าวคุณสัตว์ประหลาดหายไปไหนแล้ววะสงสัยจะชอบแช่จากุชชี่งั้นอืมปอนไว้ก่อนนะบ๊ายบาย
อ๋อ อ๋อ คราวหน้าต้องสแกนเลือกเหยื่อดีๆซะแล้วเกลียดน้ำจริงๆเลย วันต่อมา เข้าทางอ้อมไม่ได้ก็เข้าทางตรงมันเลยแล้วกัน คราวนี้ละสำเร็จแน่ ยา อะไรเนี่ย สัตว์ประหลาด วันนี้เลิกไม่ดีเจ้าพวกมนุษย์ป้องกันได้หมดเลยโอ้ยที่นี่มีแต่พวกบ้องบ้องอยู่ไม่ไหวแล้ว
พวกเราไม่ได้ป่วยเราต้องใส่หน้ากากนี่ด้วยหรอ
ก็ใส่หน้ากากป้องกันตัวเองเวลาเข้าไปในที่ที่แออัดมีคนเยอะๆแต่ที่สำคัญนะคนป่วยต้องใส่หน้ากากจะได้ไม่แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้ไงแล้วก็หมั่นซักหน้ากากอนามัยเก็บไว้ในที่ที่สะอาดแล้วก็ไม่จับเล่นด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อเหรอแล้วใครเป็นหวัดอ่ะ
อ๋อ
อย่าถอดนะปังปอนน่ะล่ะเป็นหวัด
อย่าถอดนะ ปังปอนนั่นแหละเป็นหวัด
อืม เอ้ย <laughs> ใส่ไว้ก็ได้แต่ก็อย่ามาใช้ของร่วมกับปังปอนแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวติดหวัดกันหมด
ดีแล้วดีแล้ว
อืม
อืม
ยา
แม่กุ้งบอกว่าให้จามใส่กระดาษทิชชู่ หรือผ้าเช็ดหน้าแต่ถ้าไม่มีให้จามใส่วงแขนแบบนี้ มือจับไปที่หัวไหล่ฝั่งตรงข้ามแขนเป็นมุมฉากแล้วจาม เอาไทซันจามได้เลย
โอ้โห
เอาเลยเพื่อน
โอ้โหโดนขัดจังหวะอย่างเงี้ยจามไม่ออกแล้ว
อ้าว
คนละไม้คนละมือ
คือพลังระวังภัย
ไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ไม่แพร่กระจาย
ด้วยเกราะร่วมใจ
เป็นวัคซีนแก้ไข้ให้กับประเทศของเรา
รายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟลู สองพันเก้าไทยแลนด์ ดอท คอม ขอรับสื่อสู้หวัดโทร หนึ่งสี่สองสอง หรือ หนึ่งสามสามศูนย์